แพทย์ให้คำปรึกษาดีค่ะ แนะนำดี วินิจฉัยถูกตรงโรคที่เราเข้าไปรักษาค่ะ
ยาครับก็ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีครับผม
การจ่ายยารวดเร็วค่ะ ไม่ต้องรอนาน
ไม่ต้องรอคิว แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เสียเวลาทำงานออกไปหาคลินิกข้างนอกนะครับ
สะดวกสบายครับ เพราะว่าถ้าหากเราเจ็บป่วยในขณะที่เราทำงานอยู่ เราก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ทันทีครับ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวเดนโซ่ทั้งบางปะกงแล้วก็เวลโกนะคะ มาใช้บริการที่คลินิกของเรากันเยอะๆนะคะ
เพราะว่าเราสามารถใช้ได้ตลอดเวลาในการทำงานครับ รวมถึงเราสามารถ พาครอบครัวเข้ามาใช้บริการได้ด้วยครับ
ดีประทับใจ
ตอบโจทย์นะครับกับพนักงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบายนะครับหรือในส่วนของการรักษาจุดที่เราเจ็บป่วยเนี่ยได้ตรงจุดนะครับซึ่งเราจะสามารถใช้ในส่วนของ Health Care Center เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลได้สูงสุด เรื่องคอร์สที่เราจะสามารถช่วยบริษัทได้นะครับเพราะว่าตัวยาที่เรานำมาแจกจ่ายให้กับทางพนักงานเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับทางที่โรงพยาบาลมีอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นมูลค่าเนี่ยจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อย่าลืมมาใช้บริการที่คลินิกกันเยอะๆนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ